อ่ะ ครูเซฟเลย ดูนะคะ ส่งภาพนั่งสมาธิ แต่ไม่เข้าเรียน ครูไม่นับชั่วโมงให้นะคะ ครูไม่นับชั่วโมงให้นะคะเนี่ย ตั้งหลายคนนะ อ่า ส่งภาพสมา อุ้ยพิมพ์ผิด ส่งภาพสมาธิมา แต่ไม่เข้า
ทำเองไม่สอน
เรียน ครูไม่นับ
เออ สวย
ว่าเข้าเรียนนะคะ เพราะมี วีดีโอ เป็นหลักฐาน
สวัสดีค่ะ
ว่า เข้าเรียนจริงหรือไม่ส่งภาพสมาธิมาแต่ไม่เข้าเรียน KRUNOK ไม่นับว่าเป็นการเข้าเรียนนะคะ ครูจะนับว่าเป็นการเรียนแบบออฟไลน์ ครูจะนับว่าเป็นการเรียนแบบ
ว่าผีเสื้อสวย
ตาม ลิงก์นะคะ
อ้าวนี่เขาทำอะไร
อ่ะ นะครูเข้าแล้วแต่นักเรียนยังไม่เข้า ครูให้เล่นเกมก่อนเล่นเกมแล้วแคปแคปอ้าเก่งมากนี่ใครได้ใครทำได้เร็วที่สุดคะแนนเยอะสุด เร็วสุดเยอะสุด ได้รางวัล
คุณครู
เออใครได้น้อยอด
คุณครูนกขาที่หนูส่งไปถูกใช่ไหมคะ
ไหนอะคะ ยังไม่เห็นเลยค่ะ นี่ต้องเป็นแบบเนี่ยดูในแชทติลูกดูในแชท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 เห็นไหมตัวอย่างเห็นไหมคะแคปสีดำมาเนี่ยจอสีดำเนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะเอออ่าอ่าอันนี้ของใครล่ะเนี่ยสิริชัดเนี่ย
เลย
สิริชัดเนี่ยคือใครคะออนออนอนงป่ะ
คุณน้องหนูส่งข้างบนเห็นไหมอ่ะ
เห็นแล้ว
โอเคค่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วตอนนี้มีณัฐริกา สิริชัดจำชื่อเพื่อนได้กี่คนเออ ที่สำคัญอะจำชื่อเพื่อนได้กี่คน
นั่งทายตั้งนานสุดท้ายเป็นชื่อเพื่อน
กี่คนเมื่อกี้เนี่ยเล่นเล่นชื่อเพื่อนไปกี่คน
สิบเก้าคนค่ะ
อ่าเจ๋งมากสิบเก้าคน สิบเก้าคนแล้วยังไงต่อคะลูก ออนอนงขาทีหลังนะคะพอหนูคลิกภาพปุ๊บหนูต้องพิมพ์ชื่อเลยแล้วค่อยกดส่งนะคะ แล้วอยู่ไหนล่ะเนี่ย อะ แล้วตัวอยู่ไหนคะ อืมแล้วตัวอยู่ไหนคะ ไม่มีในจอนะคะ ครูจะเช็คไว้อย่างนี้เลยนะคะ
พี่ค่ะคุณครูนก
อือหือ มายัง ไม่มีในจอเนี่ย
เราไปเล่นแล้วเราก็ส่ง
เนี่ยไม่มีในจออ่ะ
ครูก็ส่งมาให้เล่นไงนั่งเล่นอยู่
ครูเช็คบินนะไม่รู้แหละตอนเนี้ย
แท็ก
เพราะว่าครูต้องให้คะแนน แบบชัดๆไปเลยว่าคุณเข้าจริงไหม นะคะไม่ใช่พ่อแม่ทำให้ นะ พ่อแม่ทำให้เสร็จสับเรียบร้อยลูกไม่รู้เรื่องเลย นะ เกมเนี่ยเดี๋ยวครูไปเล่นอีกทีในห้องเล่นอีกทีอีกเมื่อไหร่ก็ได้ ครูเปลี่ยนได้เรื่อยๆแล้วครูก็จะจับเวลาเด็กๆได้ด้วยจะรู้เลยว่าอ่านจริงไม่จริงนะคะ เนี่ยยังมาไม่ไม่หมดเลย เนี่ย
เรียนค่ะ
ลงชื่อมาแล้วแต่ยังไม่เข้าเรียนเนี่ยกี่คนเนี่ย นะครูครูนก
คุณครูสวัสดีค่ะ
ครูนกเช็คบินแบบ ตอนนี้เช็คบินแบบ สาหัสแล้ว คะแนนไม่เท่ากันนะคะคนเข้ากับไม่เข้า
กูทำรถนั่งก็ได้
ในนี้มีไหม
มึงเรียนไปเลยที
ต้องมี
พร้อมยัง
ต้องมี
คุณปูนไม่รอเพื่อนแล้วเนาะขี้เกียจรอแล้วเนาะ ขี้เกียจรอแล้วเนาะห้านาทีหกนาทีละ หกนาทีแล้วลงชื่อแต่ใครก็ตามที่ลงชื่อแล้ว แล้วไม่เข้าเรียนครูก็ถือว่าไม่เรียนเนาะ นะคะเพราะว่าครูจะนับจากหน้าจอนี่แหละ นะคะครูจะนับ ครูจะนับการเข้าเรียนจากหน้าจอแล้วก็ต้องเรียนให้หมดเวลาด้วย ตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนจบชั่วโมง นะคะถ้าเรียนในหน้าจอแล้วเรียนเข้ามาต้นชั่วโมง กลางชั่วโมงหายจบชั่วโมงหายจบ ไม่มีชื่อนะจ๊ะ มันไม่ยุติธรรมสำหรับคนที่เขานั่งเรียนกับครูอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ก็ครูลุกเลยอะ
นะคะอ่าดู ครูใช้หน้าจอแล้วเห็นจอยัง เห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้วนะคะวันนี้เราเรียนเรื่อง เรื่องภาพพิมพ์ รู้จักไหมภาพพิมพ์ ใครรู้จักมั่งภาพพิมพ์เป็นไง รู้จักไหมคะ เออภาพพิมพ์เป็นไงรู้ไหม เป็นไงคะรู้ไหม รู้จักเปล่าภาพพิมพ์อันนิ่ง เออเออคืออะไรลูก เออคืออะไร
ครูคะครูให้เล่นเกมหนูทำเสร็จแล้วนะคะ
ตอนนี้ครูเรียนแล้วลูกหนูดูจอด้วยลูก ไม่ต้องมาบอกครู คุณเอาวางไว้ในโน้นเดี๋ยวครูไปเช็คบินเอง นะคะ คือต้องให้ตรงตรงเวลานิดนึงบางคนแบบครูปล่อยไปตั้งนานแล้วเนี่ยครูปล่อยจนกี่นาทีละเจ็ดนาทีสี่สิบเอ็ดแล้ว นะคะ ทีนี้หนูจะเสร็จไม่เสร็จเป็นเรื่องของหนูแหละ อ่ะมาดูภาพพิมพ์ในปอหนู ปอหนูกันตอนนี้ครูสอนแล้วนะคะไม่ค้าแล้วค่ะใครเข้าเรียนก็คือเข้าหน้าจอจะฟ้องอยู่เพราะว่า ครูจะเปิดหน้าจอแล้วเซฟไว้ทุกครั้ง นะคะ ใครไม่เข้าก็คะแนนไม่เท่าเพื่อนนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนเขาว่าเอาผู้ปกครองหลายท่านก็บ่นครูมาอะไรลูกฉันเข้าเรียนแต่ได้คะแนนเท่าเพื่อนเหรอครูนะ ก็อีกอ่ะ ครูก็ไม่รู้ทำไงเนาะ
นี่เราทำมาเหรอ
ดูค่ะดูครูให้เราทำอะไรเหรอเข้าช้าก็นั่งดูเพื่อนไม่ต้องถามปิดไมค์ด้วยจ้ะ มารยาทสำหรับการเรียนรู้คุณเข้าห้องปุ๊บคุณต้องปิดไมค์ ครูถามคุณตอบ ถ้าคุณสงสัยคุณเปิดไมค์ถามครูเมื่อถามเสร็จแล้วปิดไมค์รอคำตอบ นะคะ อ้าวมาดูอันแรก เรื่องอะไร อ้าวทำไมมันเปิดเป็นอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับไปใหม่ อ่ะ แต่มันเป็นหน้าเดิม อ่ะดูนะคะการพิมพ์ภาพการพิมพ์ภาพก็คือการสร้างสรรค์งานศิลปะที่มีลักษณะเป็น สองมิติ นะสองมิติ เกิดจากการพิมพ์ด้วยวัสดุต่างๆที่เรานำมาใช้เป็นแม่พิมพ์แล้วก็ทาสีลงไปบนแม่พิมพ์หลังจากนั้นก็ไปกดหรือทับบนกระดาษ นะอะไรก็ตามที่ทาสีแล้วไปทับหรือกดบนกระดาษ เช่นเห็นไหมคะ อันนี้เป็นเป็นอะไรคะเนี่ย ตอบสิ เดาสิเห็นไหม ครูแนะนำว่าซื้อวิซื้อคอมตัวเล็กๆจะดีมาก จะมองเห็นชัดกว่าแล้วก็ร้อนช้ากว่า โทรศัพท์ มันมีไว้ใช้สำหรับ ฉุกเฉินเท่านั้นแหละ อ่ะดูสิคะ อ่าจาก ปั๊ม พิมพ์ จากอะไรคะดูสิ ตอบสิ จากอะไรคะ จากอะไรคะพิมพ์ก็ได้ลูกพิมพ์ก็ได้ อ่าพิมพ์ก็ได้ลูกพิมพ์ในแชทเลยพิมพ์ในแชทเลยเห็นในภาพเนี่ย เห็นในภาพเนี่ย มันเป็นภาพพิมพ์ที่เกิดจากอะไรคะ ทั้งสองภาพ หนึ่ง หนึ่งข้างซ้ายสองข้างขวาเขียนคำตอบค่ะ หนึ่งข้างซ้ายเขียนคำตอบค่ะหนึ่งข้างซ้ายสองข้างขวา มีสองชิ้นเขียนคำตอบค่ะฟังดีๆค่ะครูนกบอกให้เขียนคำตอบลงในแชท เขียนคำตอบลงในแชทค่ะ เขียนคำตอบลงในแชท เขียนคำตอบลงในแชทจ้า ดูซิใครจะส่งก่อนคนแรก จากภาพเนี่ยมันคือภาพพิมพ์จากอะไร จากภาพคือภาพพิมพ์จากอะไรคะ พิมพ์คำตอบลงในแชทค่ะลูก ในแชท ในแชท ในห้องแชท เอาเร็ว จากอะไรคะ ตอบอย่างเดียวคะแนนไม่มาลูก ถ้าพิมพ์มาคะแนนคะแนนมา อ่า มาแล้วหนึ่งคนแรก อ่า มาแล้วคนแรกมาแล้ว ดูสิใครคนที่สอง อะไรคะ ดูจากภาพ การเรียนออนไลน์นี่ไม่จำเป็นต้องใช้แต่มือถือนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้มือถือหรือสมาร์ทโฟนนะเท่านั้นนะคะ สามารถที่จะเรียนจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะ แล้วครูว่ามัน มันจะประหยัดตังค์ไปกว่าเยอะเลยนะ อ้าว คนที่สอง สุวิสิทธิ์ สุวิสิทธิ์ที่เข้าเรียนทีหลังนะเนี่ย เข้า เข้าเรียนช้าจะทำทันไหม จุนนี่ครูถามแค่ครูครูให้ตอบแค่ว่ามันทำมาจากอะไร ไม่ต้องเขียนยาวขนาดนี้เห็นไหมเสียเวลามันจะเป็นที่สามเลยเห็นไหมคะ ต้องคิดเป็นด้วยนะลูกเวลาที่ทำอ่ะ คำถามถามว่าอะไร คำถามบอกว่า ภาพพิมพ์เนี้ยเกิดจากอะไร วัสดุอะไรมาพิมพ์นะคะ ก็ตอบแค่แค่คำตอบไม่ต้องเขียนว่าตอบงานประดิษฐ์จากอะไรไม่ใช่ไม่ต้องนะคะคนดีพิมพ์ไม่เป็นใช่ไหมเนี่ย หัดเขียนเยอะๆนะคะ หัดเขียนเยอะๆ หัดเขียนเยอะๆจะได้เขียนเก่ง คุยเก่งอย่างเดียวไม่ได้ อ่านเก่งอย่างเดียวไม่ได้ ต้องต้องต้องเขียนให้เก่งด้วยนะ นะคะ แล้วมันจะวัดได้เลยเนี่ย ว่าทำได้หรือไม่ได้ แต่ก็ดีกว่าคนที่ไม่ทำเองนะคะดีกว่าคนที่ไม่ทำเองให้คุณพ่อคุณแม่เขียนให้ อย่างเงี้ยไม่ไม่โอเคนะคะอ่ะนะครูไม่รอแล้วนะ เรามาดูต่อไปคำตอบก็คือ ข้าวโพดนะคะคำตอบก็คือข้าวโพดกับแก้วกระดาษนั่นเอง มาดูอันต่อไปแม่พิมพ์ที่เราใช้เนี่ยใช้เป็นต้นแบบเนี่ยจะมีอยู่สองชนิด คือหนึ่งแม่พิมพ์จากวัสดุธรรมชาติ สองจากวัสดุสังเคราะห์ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของวัสดุที่เป็นธรรมชาตินะคะ วันนี้เราจะจะเรียนรู้จากวัสดุธรรมชาติอย่างเดียวพอ สังเคราะห์เดี๋ยวไว้ไว้เรียนวันหลังเนาะ อ่ะมาดูภาพนี้ ดูภาพนี้นะคะทุกคนตั้งใจดูนะ ดูภาพนี้นะคะเด็กๆสังเกตนะ ว่า เราใช้แม่พิมพ์ จากอะไรบ้าง นะคะ เราใช้แม่พิมพ์ จากอะไรบ้างที่เป็นวัสดุธรรมชาติ
ดอกไม้ค่ะ
ย่าพิมพ์ค่ะลูกพิมพ์ข้อสองพิมพ์สองจุดแล้วก็ ดูคำตอบ พิมพ์คำตอบมา สองจุดข้อนี้ข้อสองเมื่อกี้นี้ข้อหนึ่ง เมื่อกี้ข้อหนึ่งนะอันนี้ข้อสองนะ อันนี้ข้อสองนะคะ ใครที่ตอบในนี้จะได้คะแนนจะได้คะแนนจากตรงนี้แหละค่ะลูก ข้อสองนะคะข้อสองมันมีกี่อันไม่รู้ อุ๊ยแบตจะหมด อ่าครูระหว่างระหว่าง ระหว่างนี้ครูเอาปลั๊กก่อน
เรามีกระดาษใช่
จากวัสดุธรรมชาติ คือดอกไม้ไง
พิมพ์ค่ะพิมพ์พิมพ์
ดอกไม้
อืม
องุ่น
พิมพ์เพื่อเป็นหลักฐานว่าหนูได้ทำข้อ
เดียว กับสี
อ่าทำตอบคำตอบนะคะ
ดอกไม้กับมือเราไงเนี่ย
อืม
ปิดไมค์ด้วยค่ะปิดไมค์ด้วยค่ะคนดี พิมพ์นะคะลูกพิมพ์ พิมพ์นะคะ เวลาครูพูดอะไรฟังด้วยนะคะ เอาละเราจะบวกคะแนนต่างจากตรงเนี้ยจากคนที่เขาไม่ได้เข้าก็ตรงนี้แหละ ตรงที่มีการตอบคำถามอะไรนี่แหละ ตอบคำถามเล่นเกมเล่นเกมมีรางวัลนะลูก คุณต้องพยายามหารางวัลให้หนู สถิติใครตอบเยอะไว้ก่อนไว้ก็ ก็ได้รางวัลดีๆไป เนาะ เก็บสะสมเป็นคะแนน ไม่ไม่ต้องพิมพ์ ไม่ต้องพิมพ์ชื่อต่อนะคะเพราะว่า ครูแทบจะจำได้แล้วเนี่ยว่าคนที่ส่งงานน่ะชื่ออะไรบ้าง หรือไม่งั้นทีหลังก็เปลี่ยนตรงหัวไว้เลยค่ะเปลี่ยนตรงไฟล์ไฟล์ของเราไว้เลยว่าเป็นชื่อเรา เพราะยังไงก็เข้าเรียนตลอดอยู่แล้วนะคะ นพสิทธิ์ปิดไมค์ครับ นพสิทธิ์ปิดไมค์ครับ อ่าพิมพ์เสร็จยัง ข้อสองนะ ข้อสองครูนกเฉลย ดอกไม้ นะ ดอกไม้ กิ่งไม้ แล้วก็นิ้วมือ นะคะ ดอกไม้ กิ่งไม้ แล้วก็นิ้วมือ มันทำได้ยังไง มันทำได้ด้วยการ เราเอาสีนะคะไปทา หรือเอานิ้วมือเราเนี่ยไปปั๊มกับสี ปั๊มก็คือกด นะคะ กดลงไปบนสี นะ แบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นวัสดุสังเคราะห์ครูส่งผิดผิดรูป แบบแบบแบบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ๊ยอะไรคะ อุ๊ยอะไรคะลูก อ่ะ มาดูนะ เวลาที่เราพิมพ์รูปเนี่ย เราก็ต้องใช้ไอ้นี่แหละ สี สีมาอันดับหนึ่งเลย นะคะ สีมาอันดับหนึ่ง ต่อไปอะไรล่ะ ต่อไปก็กระดาษ กระดาษเนี่ยใช้กระดาษ เอ สี่ ธรรมดาไม่ได้ เพราะว่ากระดาษเนื้อสีมันจะซึม มันต้องใช้กระดาษที่มีความหนาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ใช้กระดาษที่มีความหนานิดนึง เขาเรียกกระดาษร้อยปอนด์ หรือไม่ก็เป็นอุปกรณ์อื่นๆ เช่นผัก ผักอะไรบ้างที่สามารถทำตัวปั๊มได้ เออ ผักอะไรที่สามารถทำตัวปั๊มได้ นะ คุณสมบัติของมันต้องเป็นแบบนี้ด้วย ลองนึกก่อนนะ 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 คุณสมบัติแบบนี้นะ หนึ่ง ผิวแข็งไม่เหลวจนเกินไป สอง มีลวดลายชัดเจน สาม ไม่เป็นอันตราย สี่ ผิวของวัสดุต้องติดสี ผักอะไรที่สามารถทำได้ เราสามารถใช้ ใช้มีด ใช้มีดกรีดให้มันเป็นลายได้ด้วย เออ เออ ลองบอกครูสิ ว่ามีผักอะไรบ้างที่ ที่มันมีวัสดุแบบ เออ มีคุณสมบัติแบบนี้ เออ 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 ข้อสามค่ะลูก ข้อสาม มีผักอะไรบ้างที่หนูจะสามารถเอามาพิมพ์ได้ มีผักอะไรบ้างที่สามารถเอามาพิมพ์ได้ ดูในแค่ใน ในบ้านเรานี่แหละ เออ ดูดิ มีผักอะไรมั่ง ปั๊มได้ไหม มีอันไหนปั๊มได้มั่ง อันไหนปั๊มไม่ได้ ลองคิดดิ ข้อสามค่ะลูก ข้อสาม ข้อสาม ข้อสามค่ะมีผักอะไรบ้าง ที่สามารถ ปั๊มภาพได้ผักชีพัชรพรบอกผักชี ผักบุ้ง อืม มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ค่ะ
ครูให้พิมพ์ค่ะ ฟังไงครูบอกให้ฟังไง เขาเรียกทะลุกลางป้องคะน้าแตงกวาอ่า จุนนี่จุนนี่บอกคะน้าแตงกวา อะไรอีกคะ ผักกาดกับบวบเออบวบนี่น่าสนไหม มีใครไม่รู้จักมั่งบวบอ่ะ ครูอะรู้จักแต่ครูอะกินไม่เป็น อ่าเร็ว อ่ะพิมพ์มาพิมพ์มาเร็ว อ่ะคะน้าปุญญนุชบอกข้าวตูบอกผักคะน้า ใครอีกใครอีกแล้ว ออมสินบอกผักชีผกชีสารไม่หันอากาศหายไปไหนลูกผักอะ พอไม่หันอากาศกอผัก พออะกอผักต้นหอม มาต้นหอม ต้นหอมทำอะไรลูกทำต้นหญ้าเหรอลูก อะไรอีกคะ อะไรอีกคะ อะไรคะหมดยังหมดยัง หมดยัง หมดยัง อ่ะ ใครตอบก็ตอบนะตอนนี้ครูเริ่มต่อแล้วนะทีนี้อุปกรณ์ที่ใช้ในการพิมพ์ภาพมีอะไรบ้างหนึ่งสีโปสเตอร์ นะสองจานสี เอากระโดดมาห้าเลย กระดาษร้อยปอนด์ นะคะ อะไรกันตกกุ้งไม่รู้ภาษาอังกฤษคืออะไรคะไม่เกี่ยวค่ะลูก มันไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเนาะ นะมีแค่นี้เองมีแค่ จานสี สีแล้วก็ กระดาษเฮ้ยแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะ น้ำเปล่า นะคะน้ำเปล่าเอาไว้ล้างสี อ่ะมาดูผลงานตัวอย่างชิ้นวัสดุ ดูนะดูนะมือใช้ได้ไหม นี่มือใช้ได้ นิ้วใช้ได้เห็นไหมคะดูนะดูนะ ดูนะ นี่ หนูจะใช้หมึกปั๊มก็ได้นะ นี่นะคะเห็นไหมคะอันนี้มาจากผักเลยนะสารพัดผักเลย นี่สารพัดผักเลย การพิมพ์พวกนี้ ต้องเลือกวัสดุที่เหมาะสมและไม่เป็นอันตรายต่อตัวเรานะคะแล้วก็สะดวกต่อการนำมาใช้ นะทีนี้ เรามาดูตัวอย่าง งานกัน อ่าผิดครูเปิดผิดเป็นไม้เป็นไม้ อ่าเปลี่ยนใหม่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตึง นะ มาดูชิ้นงานของวันนี้กัน วันนี้มันจะมีวิดีโอสอน สอนวิธีการพิมพ์ภาพอยู่ นะคะ เอาแล้วของปหนึ่งครูหายไปไหนแล้วเนี่ย อายะ หายไปแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูทำให้ใหม่ หายไปจริงๆเหรอ งามแล้ว ครูนกลืมไปไหนเนี่ยลืม save ทำแล้วลืม save เลยไม่อยู่เลยอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวดูของพี่ปสี่แล้วกัน อืมดูของพี่ปสี่นะ นี่นะคะจะมีวิดีโอตัวนี้ให้ดู อืม นี่นะจะมีตัวนี้ให้ดูนะ ครูจะไปดูตรงวาดเลย อ่ะ ตรงนี้เขาจะ เตรียมสีเห็นไหมคะ มีการเตรียมสี สีเนี่ยจะผสมหรือไม่ผสมก็ได้อาจจะใช้แค่แม่สีอย่างเดียวก็ได้ในตัวอย่างเนี้ยครูทำแค่ใช้แม่สีอย่างเดียวไม่ได้ใช้สีอื่นผสมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปผสมกันเองก็อีตอนที่ทาบนใบไม้ใบหญ้านี่แหละ นะคะบนใบไม้ก็ได้หรือก็ผักอะไรของหนูก็ได้แล้วแต่หนูเลย นะคะแล้วแต่หนูเลย ว่าหนูจะเอาอะไร นะหนูจะปั๊มจากอะไรก็แล้วแต่ นะคะนี่เห็นไหมคะพอทาสีเสร็จแล้วก็ วางลงไปแล้วก็ลูดแบบนี้ นะ ถ้าเป็นก้อนๆก็ปั๊มลงไปเลย นะคะแล้วก็ทำให้เป็นภาพ อันนี้ก็คือการใช้สีแดง ผสมกับสีเหลืองมันก็กลายเป็นสีส้ม นะคะ สีส้มผสมกับสีน้ำเงินกลายเป็นสีน้ำตาล นะทำกิ่งไม้เห็นไหมคะ นี่อันนี้เป็นก้านมะละกอ นะ ทำอะไรได้ก็ปั๊มลงไป แล้วก็เวลาที่ปั๊มเมื่อกี้นี้เห็นตัวอย่างแล้วถูกไหมคะ เมื่อเราเห็นตัวอย่างแล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องห่วง เราคิดจินตนาการของเราเองเลยว่าเราอยากทำภาพแบบไหน เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะเปิดไมค์พูดค่ะ เนี่ย จะมีภาพแบบนี้
ใช่ค่ะ
เข้าใจนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วหนูทำ
เข้าใจค่ะ
อ่า คนที่เรียนอยู่แล้วเนี่ยเห็นชิ้นงานแล้วเดางานออกใช่ไหมคะ เดาวิธีการทำงานออกใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว หนูทำภาพเลยนะคะ รอลิงก์ ลิงก์ส่งเมื่อไหร่หนูต้องส่งภาพตอนนั้น เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
ใจ
เออ ครูลืมไปเลยว่าครูต้องสอนดนตรีอีกวิชาหนึ่ง ปึ้ม เฮ้อ อ่ะ ไม่เป็นไร ดนตรีวันนี้ แป๊บ ก็ขี้ลืมจังเลย สงสัยจะไม่ได้เซฟแน่ เพราะมันคู่กันอยู่ งานมันทำคู่กันไว้ เดี๋ยวกลับไปดูในชิ้นงานก่อนอยู่ครบไหม ขอโทษค่ะ ครูลืม เอ๊ะ ครูก็ว่าครูทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำไมมันไม่เซฟ อ่ะนะ อันนี้ของ ของศิลปะนะ ส่งงานแบบเดิมนะ ส่งในเมลแล้วก็ หรือไม่ก็ส่งในไลน์ KRUNOK K R U N O K นะคะ เพื่อนจะได้ไม่เห็นงาน แต่ว่างานที่เป็นชิ้นงานเนี่ย
เข้าใจครับ
อ่ะ งานที่เป็นชิ้นงานส่งใต้โพสต์ งานที่เป็นลิงก์ ส่งใน ส่งให้ครูต่างหาก เข้าใจไหมคะ บางคนส่ง บางคนส่งเป็นไอ้นั่นแล้วนะ ส่งในไลน์ KRUNOK แล้วนะ แต่บางคนยังไม่เคยส่งนะ